สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Find the Animals นะ <laughs> มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ ทุกคลิปอ่ะ ขอโทษด้วยนะ แถวบ้านเราเสียงดังเวอร์ อันนี้ทำไมตัวเรามันดูผอมๆนะไตเอกเธอคิดอย่างนั้นไหม
อืมหัวโตมาก
หัวเรามาดูโตๆดูผอมๆนะ พอเข้า map นี้มานะ ไปดูกันดีกว่าว่า map นี้เขาจะเล่นยังไง เขาชื่อ map ว่าตามหาสัตว์นะ เราเดินไปด้วยกันดีกว่า
นี่ ฉันเจอปลาเนี่ยปลาทูเนี่ย
ไม่ใช่ปลาทูอย่าลงน้ำเออไตเอกเธออย่าลงน้ำสิเธอไปแล้วเหรอจะไม่ชอบลงน้ำเลย
นี่ไงปลาทู
ขึ้นข้างบนกันเถอะเราเจอออก้านะ ไปเอ้ยตะเข้ตะเข้ เราต้องไปช่วยคนหนุ่มคนนั้นเขากำลังโดนตะเข
นี้่เรา
อุ้ย ทำไมตะเข้แบนขนาดนี้อะ
เรา คโคได
คอโคไดแบนมาก
นี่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 เธอมีวัวโดนย่าง
เธอ วัวเหรอวั
วัวโดนย่างวัวโดนย่าง
วไม่ได้โดนย่าง กระทิงหรือเปล่า กระทิงหรือเปล่าเอ้ย อะไรอ่ะ
ดูดู
ฉันเห็นเหล่าลิงพวกนั้นกำลังปีนหาอะไรสักอย่างนะ อุ้ยอยากไปโซนน้ำแข็งแต่ว่าเราเข้าตรงนี้ก่อนดีกว่า ในนี้มีม้าแน่นอนใช่ในฟาร์ม
ในฟาร์มเหรอ
อุ้ยน้องม้าขอจับละนะ
ม้า แล้วม้าเราได้ไหม ม้าได้
ได้มาแล้วอุ้ยดูหน้าม้าดิแบนอีกแล้วม้าก็แบนอีกแล้ว ในนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมีแค่ม้าอยู่ตัวเดียว
เธอมันมีชั้นบนนะเธอ
มีชั้นบนโอเคไป อุ้ยชั้นบนมีตัวอะไรอ่ะ
ชั้นบนมีไก่
ไก่อุ้ยมายืนตรงนี้อันตรายมากเต้าไก่ อุ้ยดูหน้าไก่ดิ <laughs> โอ้ยมายืนชมวิวอะไรตรงนี้แล้วแม่คุณเอ้ยหมูกับวัวไม่น่าจะได้นะ
นี่ได้หมูฉันได้นะ
อ๋อ อ๋อมันต้องทางตรงอย่างนี้นี่ อ๋อ
เอาแล้ววัว
อุ้ย เธอดู <laughs> เธอดูหน้าหมูดิ
อืม
หรือวัวเราก็ต้องไปทางตรงเหมือนหมูล่ะเนี่ย อ้าวไม่ได้แฮะ มัน
เฮ้ยฉันได้นะวัว
อ้าว ทำไมล่ะ นี่ได้วัวแล้วสุดยอดมันวัวหรือกระทิงเนี่ยวัวเหรอปะ
อืม นู่นนู่นฉันเห็นข้างบนนั่นน่ะมีตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกวางปะ
ลาม่าเหรอ
ลามะอ๋อนี่โดนได้ปะเนี่ย อ้าวโดนไม่ได้หุยถ้าเราโดนตรงนี้เราจะหล่นลงมาเลย
มันบอกว่าเป็นกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์หรอ
แล้วทำไมเรนเดียร์หน้าเป็นงี้วะ
ว้ายฉันตัวฉันโหลยอ่ะ
ฉันโดดลงโชว์
อุ้ยดูสิ
ค่อยๆค่อย
นอนแอ่งแมงเลยอ่ะ
ๆนี่ โอเค
เรนเดียร์หรอเรนเดียร์หน้าอย่างเงี้ยน่ะล่ะ
ใช่ บอกว่าเรนเดียร์
แต่น้องก็เป็นเรนเดียร์จริงแหละนะ แต่ตรงนี้ฉันว่ามันยากนะ
นี่มันมีทางขึ้น
อุ้ยเอาอีกแล้วฉันแอ่งแมงอีกแล้วเราด้วย
มันมีทางขึ้นอ่ะ
ไปสิไปเลยนำไปเลย ปีนปีนปีนป่ายปีนป่ายปีนป่าย
อ๋อเขาขึ้นทางนี้แล้วไปไงวะเนี่ย
มา
ไม่น่าใช่ทางนี้ว่ะเธอ
ไม่ใช่หรอโอ้ยตรงนี้มันยากไปอะเราไปทางอื่นกันดีกว่าไหมอะทิ้งน้ำแข็งไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมล่ะ ตรงน้ำแข็งมันโซยากเลยนะไว้
ไม่เนี่ย เนี่ยเธอหันซ้ายเห็นไหมเธอจะเห็นเนี่ย
เอ้ยนั่นมันเจ้าตัวอะไรอ่ะลามะของจริงแน่ๆเลย มาแล้วไอ้เต้า
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไงโดดมาได้เลยน้องเป็นตัวอะไรอ่ะแปลไม่ออกแฮะ
โดดได้เหรอ เออน้องคือตัวอะไร
เอกเขาเห็นไก่ตรงนั้นเอกดูข้างล่าง
ไก่โอ้
เออ
นี่ไป
ไป อุ้ย มันบอกว่าน้ำเป็นพิษนะ
โอ้โหมานี่คิดผิดปะวะเนี่ยมันอันเล็กอ่ะ
นี่มันคือห่านน้องคือห่านหน้าแบนดูหน้าน้องสิ <laughs> เราไปดูตรงนั้นกันดีกว่าโซนต้นไม้นะเฮ้ยเธอเห็นไหมมีนกอยู่สูงๆด้วยอะเธอมองดิมันเกาะแห่งท้องฟ้าน่ะ
โอ้โห
ไป
เธอฉันเห็นไดโนเสาร์
เฮ้ยฉันก็เห็นไดโนเสาร์ เฮ้ยเราไปต้นไม้กันก่อนดีกว่า
เฮ้ยแต่ฉันเห็นต้นไม้เนี้ยฉันอยากขึ้นอันเนี้ย
ต้นไม้โลกต้นไม้โลกปีนเลยปีนเลย
แล้วมันไปยังไงต้นไม้โลก
เต้เธอว้ายรอฉันด้วยไปยังไงต่อ เต้อย่าหล่นนะ ว้ายว้ายฉันเกือบหล่นไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เออเดี๋ยววันนี้มีหมีโคล่า
ฮะ ไหนใช่หรออุ้ยทำไมเธอตาดีอย่างนี้ถ้าฉันไม่เล่นกับเธอฉันจะทำยังไงโอ้ยน้องไปอยู่ตรงนั้นหรอ สุดยอดมากไตเอก
หมีโคล่า
โอ้ยโคล่าโคล่าเขาว่าน่ารัก ว้ายเกือบหล่นอีกแล้ว
ต้องหาเหลี่ยมโดดว่ะ
เฮ้ยดีนะฉันเกาะได้นะเอ้ยนั่นมันตัวอะไรนะเจ้าแรคคูนหรอ
แพนด้าแดงเหรอ เลดแพนด้า
โอ้ยแพนด้าแดงอยู่บนต้นไม้สูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยไตเอกเธอมาตรงนี้สิฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนว้าย
เอาต้นไม้มันสุดแค่นี้นี่ถูกไหม
อ๋อจริงด้วยโอ้ยฉันคิดว่ามันอยู่ใกล้กันนู้นถ้าฉันไม่เล่นกับเธอฉันจะไม่เป็นแน่ๆเลยแบบนี้ออกมาคนละโซนกันแล้วอันนี้เป็นโซนป่าไผ่นะสไตเอก
งั้นน่าจะมีหมีแพนด้าปะ
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
ตั้งแต่โคล่าแล้ว
ใครกระชักตันอาจจะเห็น
ต้องมีหมีโคล่าเกาะ
เอ้ย เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบนี้เขามีสัตว์กี่ตัวนะไปก่อนดีกว่าปะ
แบบนี้มีสัตว์ทั้งหมด102ตัวครับ
แบบนี้มีสัตว์ทั้งหมด102ตัวเลยเหรอเยอะมาก
ใช่เธอลองกดตรงที่เป็นรูปอุ้งตีนสัตว์สิ
อืม เราเจอไปแค่11ตัวเองมีตั้ง102ตัวแน่อุ้ยอีกเยอะเลย
ใช่ ฉันเห็นอะไรเกาะอยู่เนี่ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เต้นั่นมันตัวอะไรเฮ้ยตัว
สล็อต
โอ้ยสล็อต เฮ้ยดูหน้าน้องดีตลกอีกแล้ว
นี่มีรูอะไรด้วยมีตัวอะไรไหม
ไม่มีหรอก
เธอ มี
ไหน เฮ้ยนั่นมันงูเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ไตเอกสุดยอดไปเลยงูเห่า
นี่ไงงู ก็มันมีงูมันก็ต้องน่าจะมีอะไรอยู่แหละ
เฮ้ยสุดยอดสเตเอกเธอเหมาะกับแมปแบบนี้มากเลยนะฉันจะยอมตามเป็นลูกกระจอกเธอเองมันมีระดับความหายากอยู่นะเนี่ยดูดิเนี่ยมีแบบ
มี
easy medium เห็นไหม hard เนี่ยมีระดับความยากที่จะหาเจอด้วยนะแสดงว่าน้องต้องซ่อนเก่งกันมากๆเลย เนี่ยเฮ้ยข้างบนมีตัวอะไรอยู่ด้วยฉันเห็นนะ
ตัวอะไรจ๊ะ
ไม่รู้เขียวๆเอ้ยไม่แน่ไม่แน่นะ
นกแก้วเปล่ะ
เอ้ย แบบนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยยากตรงกระโดดเนี่ยแหละแต่หาก็ยากเช่นกันหายากด้วยกระโดดยากด้วยไปไกลแล้ว
นี่ฉันขึ้นเอ้ย
อ้าว
ฉันนึกว่ามันเหยียบบนต้นไม้ได้มันหลุยลงมาเลย
อ้าวบนต้นไม้เหยียบไม่ได้เหรอ
เหยียบไม่ได้ต้องไปตามทางเท่านั้นแหมอุตส่าห์จะรักไก่มันหน่อย ค่อยๆเดินไปก็ได้
โอ้ยหัวใจจะวายอ่ะมันยากอ่ะ
ห้ามใจร้อนนะครับ
คุณผู้หญิงคนนั้นใจเย็นเวอร์ อ๋อ เอาเร็วคุณผู้หญิง
แต่ฉันจ่อตูดแล้ว
คุณผู้หญิงเลี้ยวตรงใบไม้ไหมไม่เหรอ
มันเหยียบไม่ได้มันทำเหมือนมันจะเหยียบได้ตอนแรกฉันคิดว่ามันเหยียบได้
อุ้ยนั่นมันตัวอะไรเจ้าตัวนั้นแกนะแกอุ้ยคุณผู้หญิง ร้องไห้แล้วฉันร้องไห้แล้วเป็นฉันฉันร้องไห้แล้ว
นี่มันริงนี่นะ
ลิงเหรอ เธอนี่มันลิงเหรอลิงสีฟ้าเนี่ยนะโหยชิมแปนซีเจ้าลิงตัวนี้นี่มันหายากจริงๆเลยน่ะแล้วหมาดำตัวนั้นล่ะเราจะเอายังไงอ่ะ
ฉันเห็น something
อุ้ยแพนด้าด้วยเธอ
ฉันเห็น something แป๊บนึงนะ
เราต้องปีนไม้ไผ่กันหรอ เธอโดดยังไงเธอโดดจากตรงนี้หรอ ถึงแล้วโอเค
โอเค
ไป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 
นี่สิ่งที่ฉันเห็นคืออันนี้
อะไรอ่ะ นกแก้วหรอ
มาคอล
โอ้ยนกแก้วมาคอ ว้าวจับตัวยากนักนะหาจับตัวยากนักนะ
มีแพนด้า
ต้องปีนไผ่หรอหรือยังไงอ่ะนู่นน่ะสูงเลยไปอยู่บนยอดบนนั้นน่ะอันตรายแท้นะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ปีนไม่ได้หรอ
มันปีนได้ไหมล่ะ
ได้อยู่นะ
ปีนได้เหรอ
เฮ้ยต้นไผ่มันปีนได้อะแต่ว่ามันก็ปีนยากนะ อุ้ยต้องแบบหูยเราเป็นหมีแพนด้ากันเลยดิปีนต้นไผ่ไปเลยทุกคนเพื่อความสามารถ โอ้โหย ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยทักษะการปีนต้นไผ่นี้น่ะเจ้าหมีแพนด้า นี่แน่อุ้ยทำไมหน้าเจ้าไม่ตรงปกเลยถ่ายรูปออกมาไม่ขึ้นเลยเนี่ยถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยตัวจริงน่ารักมากดูสิ
โอ้โหปีนอย่างนี้เหรอมีแพนด้า
หมีแพนด้าปีนมาอย่างนี้แหละ แล้วเธอจะไปโซนไหนอะพีระมิดเหรอ
นู่นน่ะไดโนเสาร์
ทะเลทรายเหรอเธอจะไปไดโนเสาร์เหรอ
อืม
ทะเลทรายไว้ก่อนเนาะไปไดโนเสาร์กันก่อนดีกว่า
ฉันอยากย้อนกลับสู่ยุคดึกดำบรรพ์
ได้เลยปะ
เฮ้ยแต่ฉันเห็นอะไรแดงๆอ่ะเอาหัวคนนี่หว่า
ไม่นะมันหัวคนจะบ้าเหรอเสียมารยาทที่สุดเลย
เฮ้ยเธอ เต่า
เต่าไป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 เต่าเต่าจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
อันนั้นไก่
<laughs> เออ เธอเห็นไหมว่าใต้น้ำมันมีอะไรเยอะเว้ยอันนี้มันคือเต่าทะเลนะ
ดำได้เหรอ
มันดำได้
ฉันอยู่ในรู
อุ้ยฉันจะจมน้ำไหมอ่ะบุ้ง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 
ในรูไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ตาเอกฉันกำลังจะขาดอากาศแล้วนะตาเอก
ไม่ขาดหรอก
เออฉันต้องขึ้นไป เออฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ชอบอยู่ใต้น้ำฉันอึดอัดไปแล้ว ไดโนเสาร์กำลังรอเราอยู่นะข้ามสะพานไปเราจะอยู่สู่เข้าสู่ยึกยึกยึก <laughs> เข้าสู่ยึกดึกดำบรรพ์นะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เธอจะดำน้ำอีกเหรอฉันไม่ดำแล้วนะน้ำมันดูสกปรกมากเลย
เนี่ยนับป่ะ
นับสิไดโนเสาร์คอยาว ยาวมากยาวเวอร์เลยดูคอสิ
โอ้โหน้ำนี้ไม่น่าดำอ่ะมืด
ไม่ตัวเอกมีไดโนเสาร์อันตรายอยู่ในนี้ด้วยล่ะอ๋อต้องกดตรงนี้อะ นั่นไงประตูเปิดแล้วต้องยืนสองเหรอ
ไป
เอาจะไปไป แล้วจะมาเหยียบให้เราไหมอะ
แล้วถ้ามันไม่เหยียบให้เราล่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยเข้าได้คนเดียวเหรอเธอไปเหยียบให้ฉันบ้าง
ฉันเหยียบให้เธออยู่แล้ว
อุ้ยได้ไดโนเสาร์ดุดุร้ายดุร้าย ขอบคุณค่ะเราทีมเวิร์กกันมากสุดยอดเลยสุดยอด
อุ้ยฉันเจอ
สีอะไรเธอต้องเธอเหยียบ
มันอันสุดท้ายมันสีเทาอ่ะ ฉันรอตรงนี้แล้วกัน
เธอจำสีไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เหยียบมั่วมา เออนี่แหละ
อุ้ยทำไมมาอยู่ในนี้หายากมากเลยเจ้าตัวเนี้ย
เข้ามามั่วนะ
เออเข้ามั่วนะเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ เราว่าแบบนี้สนุกอะเพลินๆเลยนะ
นี่เธอลองมาทางนี้ไหม อุ้ยเอ้า
เธอมาเร็วข้างบนมีตัวจริงด้วย
เออดู
หืม
เอ้า
ตัวอะไรเอ่ยปลาร้าน้องปลาร้าอยู่ตรงนี้นะ
ชื่อปลาร้าเหรอ
น้องชื่อปลาร้านะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าแถวบ้านเสียงดังมากเลยอ่ะทุกคนไม่ไหวแล้วขอโทษด้วยนะคะคลิปนี้มันต้องมีเสียงรบกวนเยอะมากเลยเนี่ยดูดีไปแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะไปแล้วค่ะ
โอเค